สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมได้รับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาว่ากันในเรื่องของเทคบอลนะครับสำหรับ อี พี นี้นะท่านผู้ชมผมนำความน่าภาคภูมิใจ ของต้นตำรับชนิดกีฬาไทยนะครับอย่างตะกร้อมาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวขอเกริ่นจากทางฝั่งของเทคบอลก่อนเพราะว่าข่าวคราวของเทคบอลล่าสุดนะครับด้วยภาพตีลังกาสวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่นี่จ่าพักพงฟาดเปียงโอ้โหแต่ละดอกเนี่ยทำเอาในศึกของ เทคบอล World Championship ในปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับตรึงตราตรึงใจพูดกันยังไม่หยุดจนถึงปัจจุบันรวมถึงท่าม้วนหน้านี่แหละครับของพี่อุเทนกู้เขียวฟาดจังหวะนี้ท่านผู้ชมครับเล่นเอาในศึกของเทคบอล World เนี่ยเฮกันทั้งสนามตะลึงแล้วก็มีการพูดถึงไทยนะครับว่าจะครองโลกในกีฬาชนิดนี้อย่างแน่นอนนะครับผมได้ทำบอกกล่าวไปแล้วใน อี พี ก่อนสื่อใหญ่นะครับอย่าง เอฟ ไอ Tech เนี่ยออกมาพูดเองนะผมไม่ได้พูดนะครับจูหัวมาอย่างนั้นบอกว่าใครจะครองโลกนะครับโดยการใช้ภาพของน้อง จุธาทิพย์นะครับโอ้โหมาประกอบภาพด้วยนะในกีฬาชนิดของเทคบอลหญิงเดี่ยวนะครับซึ่งดูแต่ละท่าไม้ตายของไทยก็ต้องบอกว่ามันมีเยอะกว่านี้จะต้องไปดูนู่นนะครับพี่ธินกรร้อยท่านะฮะท่านผู้ชมครับและล่าสุดก็มีการจัดการแข่งขันในศึกของเทคบอลชิงแชมป์ไทยประเทศไทยนะฮะเอางี้แล้วกันเนาะนะครับเราก็ได้แชมป์คนแรกของประเทศไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำเรื่องราวนี้มาบอกกล่าวกันในช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวเราติดตามกันก่อนนะครับแต่ที่แน่คือเทคบอลไทยตอนนี้กลายเป็นต้นตำรับไปซะแล้วหลังจากที่ทั่วโลกยกให้ว่าไทยมีความน่ากลัวมากและเตรียมที่จะเชิญไทยไปร่วมทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆโอ้เล่นเอาทางฝั่งของอาเซียนเพื่อนบ้านของเราหูผึ่งกันไปแล้วครับโดยเฉพาะมาเลเซียเมียนมาท่านผู้ชมเวียดนามก็อยากจะแจมแล้วปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าอิทธิพลก็มาจากตะกร้อไทยของเรานี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้โด่งดังเอามากๆหลังจากที่กระแสของเทคบอลเป็นตัวจุดประกายให้คนนั้นหันมาดูนะครับกีฬาตะกร้อนะครับจากเดิมที่มันมากอยู่แล้วเนี่ยมันก็มากขึ้นไปอีกนะครับด้วยสไตล์การเล่นตะกร้อไทยที่มันมีเสน่ห์มีมนต์ขลังแล้วก็ทำให้ทั่วโลกนั้นทึ่งว่าโอ้โหไทยทำได้ยังไงตีลังกาฟาดอย่างไรมีหนำซ้ำยังทำให้รองเท้าแบรนด์ไทย <laughs> ท่านผู้ชมครับอย่างนันยางท่านเห็นในภาพนี่แหละนะครับท่านผู้ชมฝรั่งใช้รองเท้านันยางแข่งขันตะกร้อในยุโรป นะครับท่านจะเห็นว่าบางคนเนี่ยลงทุนซื้อรองเท้าชนิดนี้ไปร่วมทำการแข่งขันนู่นแหละครับท่านผู้ชมครับคุณดูเอานะนะฮะบางคนเองเนี่ยลงทุนซื้อเลยนะครับไปร่วมทำการแข่งขันอันนี้การจัดการแข่งขันอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ถือว่าเขาก็มีการจัดขันจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับในกีฬาชนิดนี้ซึ่งก็ถือว่ากลายเป็นชมรมที่จัดตั้งขึ้นแล้วก็โอ้โห เป็นที่พูดถึงกันมากนะครับนะฮะดูรองเท้าดีๆครับนั่นแหละครับคู่ดำๆพื้นเขียวๆคุณว่ายี่ห้ออะไร <laughs> โอ้ท่านผู้ชมครับโอ้ปัจจุบันไม่ธรรมดานะฮะมันเป็นจุดขายท่านผู้ชมครับของทั้งอ่ะอุปกรณ์กีฬาหรือแม้กระทั่งนะวิธีการเล่นนะขึ้นบงขึ้นบล็อกปัจจุบันฝรั่งทำเป็นหมดแล้วขึ้นฟาดหมดแล้วนะครับแล้วก็ sunback เป็นด้วยนะนะครับส่วนใหญ่ฝรั่งจะ sunback เก่งเพราะว่าเขาเองการขึ้นม้วนหรือว่าตีลังกาฟาดก็ยังคงแบบอ่ายังไม่ได้ขึ้นเนียนๆเหมือนไทยของเราแต่ที่แน่ๆคืออย่างที่ท่านเห็น sunback ไป <laughs> แม่รูปร่างตัวสูงใหญ่ถ้าเกิดว่าพวกเขาฝึกได้อย่างถูกวิธีมีความน่ากลัวอย่างแน่นอนในอนาคตเพราะว่าแค่ยืนนี่ก็ท่วมนิดไปประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนแล้วท่านผู้ชมครับดูนะฮะถ้าเกิดว่าฟาดได้ด้วยนะครับโอ้โหนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ถือว่าเป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่ทางฝั่งของยุโรปเขาก็มองว่าเอ๊ะเขาก็น่าจะมีความได้เปรียบเหมือนกันนะหันมาเล่นกีฬาตะกร้อดีกว่าแล้วก็ทำให้อย่างที่เราเห็นในภาพนี่แหละนะครับท่านผู้ชมยืนยันการันตีเลยเลยว่ากีฬาตะกร้อไทยมันไปไกลในระดับโลกแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเองไม่แปลกที่ทำไมว่าเทคบอลในศึกของแชมเปี้ยนชิพที่ผ่านมาเขาถึงยกให้ไทยนั้นหรือว่าเชิญไทยไปร่วมทำการแข่งขันเพราะว่าโอ้สร้างมูลค่าได้อย่างมากมายนะครับถึงแม้ว่าบราซิลจะเคลมว่าฉันนี่แหละนะฮะแชมป์โลกนะเอ่อทั้งฮังการีฉันเป็นต้นตำรับในการสร้างกีฬาชนิดนี้ขึ้นมาแม้กระทั่งโรมาเนียนะคนที่เป็นแชมป์โลกณปัจจุบันก็ยังคงมองว่า เฮ้ย เรา ต่อไปลำบากแล้วเจอไทยลำบากแน่นะครับทำให้พวกเขาเองจะต้องหันมาฝึกกีฬาตะกร้อไทยมากขึ้นเพื่อฝึกฝนตัวเองท่านผู้ชมครับเห็นภาพแบบนี้แล้วปลื้มใจไหมล่ะฮะผมปลื้มใจนะผมเห็นกีฬาไทยของเราไปโลดแล่นในต่างประเทศแล้วก็ยุโรปนี่เพียงเป็นเพียงแค่คลิปเดียวแต่เพียงเท่านั้นนะครับที่ผมหยิบยกมาให้ดูมันยังมีอีกหลายคลิปมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาโอ้นั่นก็เป็นตุเป็นตะเลยนะท่านผู้ชมครับเออหลังงานเลิกงงเลิกงานคนทงคนไทยฝรั่งฝรั่งชวนกันมาเล่นตะกร้อถือว่าเป็นบรรยากาศที่แหมมัน มันภาคภูมิใจแล้วเขาใช้แบบกฎกติกาบ้านเราเป๊ะเลยนะครับแข่งขันสามคนนะครับนับเป็นเซตเหมือนกันดูจังหวะนี้ดูนะครับเขาตั้งใจที่จะเล่นกันนะฮะทั้งเด็กแดงผู้ยงผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนี่แหละครับตามภาพนี่เลยนะก็ดูครับสร้าง มิตรภาพที่ดีนะฮะให้กับฝรั่งเขาก็ได้เรียนรู้กับ การเล่นแบบไทยๆของเราท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นภาพหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมก็ปลื้มใจแล้วก็อยากจะหยิบยกมาให้คนไทยปลื้มใจด้วยกันด้วยว่ากีฬาที่เราเองนะครับถูกขนานนามว่าเป็นต้นตำรับเป็นแชมป์ซีเกมไม่รู้กี่สมัยตั้งแต่มีการก่อตั้งมา ด้วยความโด่งดังของเทคบอลนะครับจนทางฝั่งของเกาหลีก็เอาไปเคลมอยู่เหมือนกันว่ายกกูฉันเก่าแก่กว่านะฮะแต่ก็ดูจากชนิดกีฬาทักษะทุกอย่างแหม่ไทยของเราเป็นปฏิเสธไม่ได้ ว่าเราเองก็คือชาติต้นตำรับเช่นกันสำหรับกีฬาชนิดนี้นะครับและกำลังเป็นที่แพร่หลายไปทั่วโลกจริงๆท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูแชมป์คนแรกของประเทศไทยนะครับในการแข่งขันศึกของเทคบอลชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับก็ระดับเบอร์ต้นๆนะครับเบอร์หนึ่งเขามาเจอกันท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าแม่พี่อุเทนกู้เขียวนะฮะวันนี้หรือว่าพี่อาร์ตท่าเรือมาเจอกันกับคนนี้เลยครับเก่งบักขามหรือว่าเก่งบ้านมะขามนะครับแม่ก็ถือว่าดวลกันสนุกเลยครับชนะกันไปสองต่อหนึ่งเซตนะครับเป็นทางฝั่งของพี่อุเทนกู้เขียวนะครับเป็นแชมป์คนแรกของประเทศไทยไปครองมาดูเกมกันจังหวะนี้ครับขึ้นมาฟาดปุ้งเองโอ้โหมุมแคบก็ถือว่าเป็นมุมที่รับยากอยู่พอสมควร รับได้แล้วก็พี่อุเทน แก้กลับมาครับมาเก่งบ้านมะขามแหมจะหยอดไปมุมแคบตรงนั้นก็ยังรับได้อยู่ครับป้ายบอลไปนะฮะนี่เป็นทักษะเทคบอล ที่นำเอาวิชานะครับตะกร้อเนี่ยมาทำแต้มนะผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ตบไปที่มุมแคบก็ถือว่าทำได้ดีเลยมันเป็นการ ตบที่รับค่อนข้างยากดูครับอืมจังหวะนี้สุดจริงๆอ่านะครับดูพี่อุเทนกู้เขียวครับ เสิร์ฟมารับได้ครับหยอดไปทางโน้นแล้วก็หยอดคืนบ้างนะครับ เก่งบ้านมะขามเอาหน้าเท้า พักไปยันไปครับพี่อุเทน จังหวะนี้เก่งป้ายเอาล้มแล้วทันไหมอืมยังเล่นเร็วไม่ได้ครับคุณอุเทนเคาะบอลไปก่อนเก่งมะขามตั้งแล้วครับมุงมงแล้ว คุณอุเทนเดาะขึ้นสูงๆป้ายไปจังหวะนี้บอลยังเบาไปคุณเก่งมะขามฟาดคืนโอ้โหดูครับช็อตนี้ก็แม่ เบอร์ต้นๆของประเทศเขาเล่นกันแล้วครับท่านผู้ชมครับถือว่าทักษะตะกร้อไทยของเรามีผลอย่างมากนะครับเพราะว่าคุณเก่งบ้านมะขามก็ถือว่าเติบโตมาจากตะกร้อเดินสายแล้วโอ้โหสามลุมหนึ่งก็ยังเอาแกไม่ลงนะผมจะบอกให้เก่งมะขามเนี่ยนะครับนะครับพี่อุเทนกู้เขียวก็ใช่ย่อยแล้วครับก็ถือว่า แม่เราได้เห็นแล้วฝีไม้ลายมือในศึกของเทคบอลในประเภทคู่นะครับที่จับคู่กันกับทางจ่าพักพงนั่นแหละนะครับเดชเจริญถือว่าทำกันได้ดีนะครับเอานะครับดูครับใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับสมัยแรกโอ้ยจังหวะนี้เหยียบไม่ลงนะครับนี่ พี่อุเทนกู้เขียวนะครับหรือว่าอาร์ตท่าเรือนะฮะเจอกับเก่ง บ้านบักขามนะครับอืมถือว่าเป็นสองดาวดังนะครับในกีฬาชนิด ของเทคบอลที่กำลังสรรหากันอยู่ตอนนี้ฟาดเปี้ยงเข้าไปโอ้โห หมดปัญญารับเลยครับ โอ้โหไอที่บอกว่าไทยเราอ่านเกมดีๆเนี่ยยังขนาดนี้นะฮะ ฝรั่งมังค่าเขาเองเนี่ยเป็นประเภทที่ทักษะน้อยกว่านี่รับไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าบอลมันกระเด้งสูงมากๆนะครับกับการขึ้นฟาดแบบนี้ครับเอาเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟถือว่าเสิร์ฟดีฮะจังหวะนี้เองครับ ก็ถือว่ายังคงจะต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขกันอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชมนะในเรื่องของลูกเสิร์ฟถือว่าเราเองก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องนี้อยู่นะครับ มีจุดแข็งก็ต้องมีจุดอ่อนเป็นเรื่องธรรมดานะครับท่านผู้ชม อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลด้วยนะครับที่สำคัญกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน